วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องของปัญหาที่ทำให้หลายๆคนแบบน้ำหนักขึ้นแล้วก็ลดยาก นั่นก็คือในเรื่องของภาวะไทรอยด์อักเสบถูกไหม Hashimoto เป็นภาวะ autoimmune นะก็คือว่าภูมิของร่างกายเราเนี่ยมันมาทำลาย ต่อมไทรอยด์อันที่หนึ่งนะทำลายต่อมไม่พอทำลายเอนไซม์ที่เปลี่ยนจาก T4 ไปเป็น T3 คือไม่ให้แบบไอ้ที่สร้างได้มันไปออกฤทธิ์อะ อาหารที่แนะนำสำหรับคนที่มีภาวะ Hashimoto นะควรที่จะทำยังไงนะคะควรที่จะกินอะไรบ้างนะ อย่างแรกในเรื่องของอาหารที่ควรกินประจำหนึ่งคืออาหารโปรตีนคุณภาพดีนะมันเป็นฮอร์โมนที่มีจุดตั้งต้นจากกรดอะมิโนเวลาที่มันสร้างเนี่ยนะมันก็ต้องมีวัตถุดิบใช่ไหมนั่นก็คือกรดอะมิโนก็คือมาจากโปรตีนเราก็คือควรที่จะกินโปรตีนคุณภาพดีให้เพียงพอ นั่นก็คือโปรตีนคุณภาพสูงจากไข่จากไก่พวกปลาแซลมอนหรือถ้าใครที่แบบไม่กินเนื้อสัตว์ก็ใช้เต้าหู้พวกนี้นะคะก็พอได้อยู่เนาะอันที่สองก็คือในเรื่องของผักใบเขียว นะคะผักใบเขียวเช่นพวกคะน้าตำลึงผักโขมพวกนี้นะให้ไฟเบอร์ให้วิตามินแล้วก็ให้ในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระเวลาที่เรากินบรอกโคลีนะหรือหน่อไม้ฝรั่งเราควรที่จะลวกหรือนึ่งเอาง่ายๆทำให้มันสุกในเรื่องของการกินไขมันดีมาไขมันดีเช่นอะไรบ้างก็อย่างเช่นพวกอะโวคาโดในกลุ่มของ extra virgin olive oil น้ำมันมะพร้าวน้ำมันเมล็ดเจียเมล็ดแฟลกอะไรเงี้ยนะคะซึ่งก็คือเป็นอะไรที่แบบเรากินประจำอยู่แล้วในกลุ่มของคนที่ทานแบบ 4-4-12 กิน Low carb good fat ใช่ไหมมันจะช่วยลดในเรื่องของการอักเสบนะบำรุงในเรื่องของสมองแล้วก็ช่วยในเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายของเราด้วยนะคะทีนี้อีกอันนึงก็คือ carb คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแป้งต้องขีดเส้นใต้ว่าขีดเส้นใต้เรื่องของเชิงซ้อนนะก็คือในกลุ่มของพวก good carb อะพวกเราคือเวลาที่เรากิน good carb นะเนี่ยนะ good carb ก็คือมันจะใช้เวลานาน การที่มันย่อยใช้เวลานานเนี่ยนะมันก็จะค่อยๆปล่อยน้ำตาลออกมาทีละหน่อยก็จะไม่ไป spike อินซูลินเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นพวกข้าวกล้องควินัวมันหวานพวกนี้นะแล้วก็ข้าวโอ๊ตพวกนี้ก็จะให้พลังงานคงที่นะคะนี่คือข้อดีของเขาเพราะว่าในคนที่มีภาวะไทรอยด์อักเสบแบบ Hashimoto เนี่ย ก็จะรู้สึกอ่อนเพลียง่ายไม่มีแรงนะมีอาจจะต้องแบบก็ต้องกินแป้งอ่ะมันหวานก็ต้องมาเนาะข้อ5นะอาหารที่ต้องทานประจำเลยนะก็คือผลไม้ที่ไม่หวานพวกนี้ในกลุ่มนี้จะให้วิตามินเกลือแร่ เช่นเบอร์รี่แอปเปิลฝรั่งนะคะ ชมพู่พวกนี้ได้นะ พวกนี้ก็จะเป็นการดีท็อกซ์ร่างกาย มีไฟเบอร์ มีวิตามิน สารอาหารสำคัญที่ควรได้รับเพียงพอนะ อันแรกคือซีลีเนียม ซีลีเนียมมันก็คือ mineral หรือว่าเกลือแร่ชนิดหนึ่ง แต่ว่ามันเป็น trace element ก็คือร่างกายเนี่ยต้องการไม่เยอะ วันหนึ่งก็แค่อาจจะ 1-2 มิลลิกรัมต่อวันอะไรเงี้ยน้อยน้อยมากนะคะ แต่ว่าอาจจะ ขาดได้ในหลายๆคนที่เลือกกินหรือกินอาหารซ้ำๆนะคะ แล้วมันอยู่ในไหนอ่ะ Brazil nut ถั่วบราซิล เม็ดโป้งๆใหญ่ๆแบบนั้นอ่ะ วันหนึ่ง2 เม็ดต่อวันก็ถือว่าเพียงพอเนาะ ไข่ได้ปลาทูได้ ถือว่ามีซีลีเนียม ซีลีเนียมเป็นตัวสำคัญมากในเรื่องของการสร้างไทรอยด์นะ มีผลต่อในเรื่องของเอนไซม์นะที่สร้างไทรอยด์นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นห้ามขาดนะ อันที่2ก็คือเรื่องของสังกะสีนะ ซิงค์สังกะสีเนี่ยก็คือจะช่วยสร้าง ฮอร์โมน T3 เสริมภูมิคุ้มกัน พวกนี้ก็จะมีอยู่ในไหนก็จะมีอยู่ในหอยนางรม เม็ดฟักทอง พวกไข่เนื้อแดงไม่ติดมันนะ ซิงค์เนี่ยก็อยู่ในกระบวนการสร้าง ของไทรอยด์ ในร่างกายด้วยนะ ไอโอดีนไอโอดีนที่เยอะเกินไปมันก็เป็นพิษได้เนาะ แต่ปัจจุบันนี้เรามีเกลือเสริมไอโอดีนนะ เกลือบ้านเรามันจะเสริมไอโอดีน อาจจะใช้เกลือเสริมไอโอดีนก็ได้ หรือกินสาหร่ายทะเลบ้าง ต้องบอกว่ากินบ้าง ไม่ได้กินทุกวันนะ ไม่ได้กินเยอะๆบ่อยๆ ไม่ใช่แบบนั้น ต้องกินบ้างนะคะ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือแมกนีเซียม แมกนีเซียมมีในไหนอะอย่างแรกเลยบ้านเรากล้วยจะกล้วย บ้านเรามีกล้วยเยอะ มีแมกนีเซียมสูงมากนะจ๊ะ กล้วยผักโขมอัลมอนด์เม็ดฟักทองเม็ดฟักทองนี่มีเยอะสิ่งแล้วเนาะ ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของการนอนและลดความเครียดด้วยนะ อันนี้คือประโยชน์ข้างเคียง ประโยชน์เพิ่มของมัน ผลพลอยได้ของมันนะ แต่แมกนีเซียมเนี่ยมันจะเป็นตัว เกลือแร่ที่ถ้าเราขาดมีผลต่อการสร้างไทรอยด์ทันที นะคะ เพราะฉะนั้นแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่สำคัญและจำเป็น ถือว่าเป็นแมคโคร เป็นตัวเกลือแร่ในกลุ่มที่แบบร่างกายต้องการปริมาณมากในแต่ละวันนะ ในผู้หญิงก็ต้องการวันหนึ่ง 300-400 มิลลิกรัม ผู้ชายก็ประมาณ 400-600 มิลลิกรัมต่อวัน อีกหนึ่งวิตามินที่ห้ามขาดก็คือ วิตามิน D3 จ้ะ ได้จากแสงแดดจ้ะ ถ้าเมื่อไหร่ร่างกายขาดวิตามิน D3 ก็ถึงบอกว่าเธอควรจะไปเจาะเลือดตรวจ วิตามิน D3 มันสำคัญนะ มันช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายทำให้เราไม่ติดเชื้อไวรัสง่ายทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วมันยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนของเราด้วยนะคะ น้ำมันตับปลาในไข่แดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ในไข่แดงมีน้อยมากแต่ในน้ำมันตับปลาอาจจะมีวิตามิน D3 อยู่เยอะ แต่เราก็จะต้องรับมาพร้อมกับ วิตามิน A ซึ่งเราไม่ได้อยากได้เยอะนะเราอยากได้วิตามิน D3 เยอะแต่เราไม่ได้อยากได้วิตามิน A เยอะเพราะวิตามิน A มันก็ toxic ได้ถ้าได้เยอะเกินนะอ่ะสุดท้ายอันนี้อาจจะเสริมขึ้นมาส่วนใหญ่ไม่ค่อยขาดถ้าใครไม่กินวิตามิน B เสริมวิตามิน B ส่วนใหญ่เรากินวิตามิน B รวมเนาะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยขาดแต่ถ้าใครขาด แสดงว่า อาจจะเป็นคนที่กินเจหรือกินมังพวกนี้ก็จะอยู่ในตับไข่แล้วก็ปลานะคะก็ จะสังเกตได้เลยว่าถ้าเราขาดเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหนื่อยล้าสมองตื้อๆนะอาหารที่ควรเลี่ยง 1 กลูเตนไปกระตุ้นภูมิที่มาทำลายไทรอยด์ ทำให้เวลาที่เรากินกลูเตนเข้าไปมันก็จะทำให้ภูมิที่ทำลายไทรอยด์มันแบบฮึกเหิมฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมไทรอยด์ของเรามันก็จะยิ่งบอบช้ำมันโดนทำลายนะพวกนี้มีอยู่ในไหนในขนมปัง พาสต้านะแป้งสาลีนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นพวกแป้งโดนัทเบเกอรี่ขนม อบใดๆทั้งหลายนะขนมปังเส้น ที่แบบเป็นแป้งใดๆก็เลี่ยงได้ ควรเลี่ยงอันที่สองคือนมวัวเหตุผลก็คือว่านมวัวเนี่ยมันจะทำให้ลำไส้อักเสบจ้ะภูมิคุ้มกันมันแปรปรวนอยู่แล้วก็การกินนมวัวเนี่ยมันมักจะเพิ่มตัว ภูมิคุ้มกันที่ผิดปกตินะก็จะทำให้ลำไส้อักเสบในบางคนอีกอันนึงก็คือพวกถั่วเหลืองถั่วเหลืองนี่ก็คือจะเป็นตัวที่ไปขัดขวาง การดูดซึมฮอร์โมนไทรอยด์นะต่อมาอันที่4ก็คือพวกน้ำตาลของหวาน นะอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะจ๊ะน้ำตาลเป็นยาพิษเนาะแต่อันนี้มันก็คือเป็นพิษซ้ำเติมทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ของเซลล์ทั่วร่างกายอันที่5คือพวกในกลุ่มของอาหารแปรรูป อาหารแปรรูปใดๆมันจะมีในกลุ่มของ สารกันบูด และเกลือที่สูงมากๆนะรวมถึงในเรื่องของไขมันทรานส์แต่ที่แน่ๆก็คืออาหารแปรรูปอ่ะมันก็แบบผลิตมานานแล้วอ่ะถูกไหมมันอยู่ได้ข้ามมาหลายเดือนแล้วมาเราไปกินมันได้เนี่ย เราต้องคิดแล้วนะทำไมมันยังอยู่ได้ตั้งหลายเดือนเพราะปกติแล้วเนี่ยแค่ข้ามคืนมันก็บูดแล้วเนาะอาหารเนาะแสดงว่าเขาก็ต้องใช้สารกันบูดค่อนข้างเยอะนะอ่ะสุดท้ายไอ้ที่ต้องเลี่ยงเลยคือกะหล่ำดิบบล็อกเคอรี่ดิบ มันมีสารกอยโตเจนจะยับยั้งการดูดซึมไอโอดีน นะคะก็ จะทำให้แบบ ร่างกายขาดไอโอดีนแล้วก็การผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนมันก็จะผลิตได้น้อยลงนะ แต่ถ้านึ่งหรือลวกแล้วกินได้เพราะว่าความร้อนจะไปทำลายกอยโตเจน ก็จะทำให้โอเคเรากินบรอกโคลีนึ่งได้เรากินพวก กะหล่ำที่แบบนึ่งได้ไม่มีปัญหานะอันนั้นก็ถือว่าเราก็ได้ไฟเบอร์ไปก็คุณค่าทางอาหารก็มีนะคะแต่ต้องทำให้สุกนะเอาไปลวกก่อนเอาไปนึ่งก่อนนะคะ โอเคนะจ๊ะพวกเราแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายค่ะ